ครับหลังจากรอเวลามาประมาณ 15 นาทีนะครับ ที่ทำไว้เริ่มแห้งเดี๋ยว เราลองมาแกะดูแล้วว่ามันมีอะไรออกมามั่ง เริ่มจากตรงกลาง ข้างๆก่อนนะครับ ค่อยๆแกะ ข้างนะ สำหรับคนที่ ไม่เคยทำนะครับ การแกะนี่ต้องระวังนิดนึงเพราะมันค่อนข้างเจ็บ แต่ผมทำมาบ่อยแล้วก็เลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ โอ้ เยอะแยะ อันนี้คือทำ รอบที่3นะครับ ปกติจะทำประมาณ5รอบ อันนี้รอบที่3ออก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก แต่รอบที่2คืออันนี้ ที่เห็น คืออันนี้ โอ้ มดมาตอมแล้ว เยอะมาก ครับ อุปกรณ์นะครับ สำลี เอ้ย ไม่ใช่สำลี ทิชชู่ ทิชชู่ถ้าได้แบบ หยาบๆหน่อยก็จะ คิดว่าหยาบๆนี่ดีกว่า ถ้านิ่มๆมันจะไม่ค่อย ติดนะครับ สิวเสี้ยนจะไม่ค่อยติดออกมา ต้องทิชชู่หยาบๆนิดนึงนะ ไข่ เอาเฉพาะไข่ขาวนะครับ แล้วมาตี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  ให้มีฟองนิดนึงนะครับ วิธีการทำก็ แกะทิชชู่ สังเกตทิชชู่มันจะมี2ชั้นนะครับ ต้องเอาชั้น บางๆ ชิ้นบางๆ แผ่นหนึ่งก็ เอามาแล้วดีตัดให้พอดี เริ่มจาก ไข่ขาวที่ตีไว้ เอามาทาตรงจมูกนะครับ ทา นวดนิดหน่อยครับ ค่อยๆทาไปนะ ไม่ต้องรีบ ใช้นิ้วกลางมันจะถนัดกว่านะ ถ้านิ้วชี้มันเหมือน ต้องใช้งานอย่างอื่นนะครับ เอาให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ แปะ ก็แปะตรงสันจมูกนะครับ ใช้นิ้วชี้ ไล่ลงมา พยายามอย่าให้มีฟองนะ นิ้วชี้แห้งๆนะครับ เมื่อกี้เราใช้นิ้วกลางถู ไข่ขาวแล้วใช้นิ้วชี้แห้ง นี่ ยังไล่ฟองอากาศออกให้หมด เหมือนเดิมนิ้วกลาง ค่อยแตะนะครับ ที่สำคัญคือช่วงนี้ ถ้า ไข่ขาวมีไม่มากพอนี่มันจะทำให้ทิชชู่ขาด ค่อยแตะไอ้ที่มัน ไม่มีไข่ขาว เพราะว่าเราจะใส่2ชั้นนะครับ ค่อยๆแตะ แตะให้มันชุ่มๆนะใช้ที่ เหมือนเดิม อันที่2แตะจากตรงกลาง แตะจมูก แล้ว ก็นิ้วชี้ ไล่อากาศออกนะครับ ทำช่องสำหรับหายใจด้วย โอเค เช็คดูก่อนว่ามันมีไหม พยายามไล่อากาศออกให้หมดเนาะ โอเค ทิ้งไว้ 15 นาทีเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไง โอเค ที่อยู่